อ่าเด็กๆจะเดินทางไปไหนคะ
ไปสอบโอเน็ตครับ
ไปสอบอะไรลูก
โอเน็ต โอเน็ต
ที่ไหนเอ่ย
ที่โรงเรียนบ้านเด็กครับ
เหรอโรงเรียนบ้านเด็กวารินชำราบเนาะพร้อมเดินทางหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมที่จะสอบหรือพร้อมที่จะกา
พร้อมที่จะกาครับ
เด็กชายนะชานนท์นิ่งเงียบพร้อมมากเลย ตอนนี้กำลังทำสมาธิ หยอดหรือเปล่า ความรู้เต็มหัวพร้อมที่จะสอบโอเน็ตแล้วค่ะ เด็กๆมีความสุขมากเลยค่ะ สำหรับเช้าวันนี้วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักเรียนโรงเรียนเทพพิทักษ์พิทยากำลังเดินทางจากโรงเรียนไปโรงเรียนบ้านเด็กวารินชำราบเพื่อทำการสอบโอเน็ตกันค่ะ คุณหนุงหนิง ก็พาเด็กๆนะคะ วันนี้ได้รับหน้าที่มอบหมายให้ดูแลเด็กๆนั่งรถสองแถวค่ะ ลักษณะก็เป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็ใช้รถทั้งหมดสี่คันนะคะพาเด็กๆไปสอบในวันนี้ก็จะดูแลเด็กๆทั้งวันทั้งไปและกลับค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วใช่ไหมเด็กๆ อ่าผ่านตลาดแล้วนะคะ ผ่านตลาดตอนนี้แล้ว โอเค ใกล้จะถึงโรงเรียนบ้านเด็กมาลีแล้ว ตื่นเต้นมาเนี่ย ตื่นเต้นมาบักลา
เจสดี บอยบอย
เห็นกำแพงโรงเรียนเราจะพี่น้องจ้า อ่า ไหนที่หอละค่ะ คลิปนี้ก็จะว่าไปด้วยการสอบโอเน็ตของนักเรียนป หก โรงเรียนเทพพิทักษ์พิทยาจ้า จะบริสอบโรงเรียนเจ้าของเลยจ้าเด้อ เออ ไหนมาสอบโรงเรียนว่ารินชำรา โรงเรียนใหม่จ้า
เหลือโกงโกง
อ้าวถึงแล้วจ้าโรงเรียนใหม่
อุ้ย อุ้ย หล่นเลยอะ ผู้ขาผู้ขา
นักเรียนที่เป็นตัวแทน เชิญธงชาติประจำจุดนะครับนำสวดมนต์มานะครับ เชิญครับ วันนี้ไม่มีเพลงช่วยกันร้องนะครับช่วยกันร้องนะครับ ไม่เปิดเพลงนะครับร้องสด พร้อมแล้วทั้งหมด ตรง เราเหมือนเครือญาติกันอยู่แล้วนะครับสังกัดเอกชนเหมือนกันนะครับฉะนั้นความสามัคคีของเราก็ต้องร่วมกันนะครับคณะคุณครูก็เจอกันเป็นประจำนะครับทุกกิจกรรมทุกงานนะครับ พร้อมหรือยังครับเด็กๆ
สัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย นักเรียนทั้งหมดแถวตรง ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยให้ร่วมหมายรักสมัคคีไทยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะไม่ให้ใครคงขี สละเลือดทุกยาเป็นชาตรี ถ้าเริ่มประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย